บทที่ห้าร้อยสิบเจ็ดกองทัพอาณาจักรสุริยันจันทราปิดล้อมเมืองเชร็กประกาศหาหัวอีห้าว ใช่ไหมเหตุผลที่ว่าอาณาจักรสุริยันจันทราทำไมสามารถชนะการต่อสู้หลายครั้ง และในที่สุดก็ยึดครองอาณาจักรวิญญาณสวรรค์ได้ก็คือนอกเหนือจากความแข็งแกร่งในการต่อสู้ที่สมบูรณ์ของมันแล้ว มันยังเกิดจากการลาดตระเวนที่ทรงพลังและการต่อต้านการลาดตระเวนอีกด้วย อย่างไรก็ตามในจดหมายฉบับนั้นจี้จือเห็นชื่อที่คุ้นเคยกับเธออย่างยิ่งหัวอีห้าว ในบรรดาข่าวที่มาจากหมิงตูสิ่งเดียวที่ค่อนข้างแน่ใจคือชื่อนี้อีห้าวนั่นคุณจริงๆเหรอ แม้ว่าจี้จือจะคิดเรื่องนี้อยู่ในใจแต่เขาก็ยังคงสงบนิ่งอยู่เสมอ ชายชราคนแรกทางซ้ายพูดอย่างเคร่งขรึมนี่เป็นปัญหาใหญ่จริงๆเราต้องค้นหาว่าเกิดอะไรขึ้นโดยเร็วที่สุด มิฉะนั้นเราจะไม่มีทางตัดสินได้จอมพลในเวลานี้เราไม่สามารถล่าถอยได้ เราเพิ่งเข้ายึดครองทั่วทั้งอาณาจักรวิญญาณสวรรค์กองทัพของเราได้พักมาเป็นเวลาสิบวันแล้ว ถึงเวลาที่โมเมนตัมจะแข็งแกร่งที่สุดไม่ว่าเราจะโจมตีไปในทิศทางใดก็เป็นเวลาที่ดีที่สุด เมื่อได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ภายในประเทศ กองทัพของเราจะลดจำนวนลงอย่างมากในครั้งนี้ ผลที่ได้คือเวลาที่ดีที่สุดในการรวมทวีปเข้าด้วยกัน จี้จือพยักหน้าเล็กน้อย ชายชราคนแรกทางขวาก็พยักหน้าและกล่าวว่าฝ่าบาทได้รับการคุ้มครองโดยวิศวกราชวงศ์ตราบใดที่อยู่ในหมิงตูจะปลอดภัย วิศวกรวิญญาณเหล่านั้นเข้ามาในประเทศของเราแต่ท้ายที่สุดแล้วพวกมันมีจำกัดและสิ่งที่พวกเขาทำได้คือทำลายล้าง แต่ท้ายที่สุดแล้วพวกมันมีวิศวกรแห่งวิญญาณเพียงสองกลุ่มเท่านั้น และเรามีกองกำลังนับล้านคนพวกเราด้วยกว่าพวกเขาหรือเปล่า ผู้เฒ่าซูระวังสิ่งที่คุณพูดด้วยจี้จือขมวดคิ้วเล็กน้อยและตะโกนด้วยเสียงทุ้ม ผู้เฒ่าซูยิ้มอย่างสงบและกล่าวว่าฉันจะไม่ยอมรับชะตากรรมของคุณจอมพลคุณต้องตัดสินใจตั้งแต่เนิ่นๆและไม่ได้รับผลกระทบจากเรื่องนี้ฉันเชื่อว่าฝ่าบาทสามารถเข้าใจคุณได้ กลยุทธ์ของเราถูกกำหนดไว้แล้วการเปลี่ยนแปลงในเวลานี้จะเสียเปรียบมาก จี้จือถอนหายใจเบาๆและพูดว่าฉันจะไม่รู้ได้อย่างไรว่าสถานการณ์เป็นเช่นนี้ อย่างไรก็ตามฉันจะรู้สึกสงบได้อย่างไรกับการสู้รบในแนวหน้าเมื่อฝ่าบาททรงประสบปัญหา พวกท่านล้วนเป็นผู้อาวุโสของห้องสักการะฉันสับสนเล็กน้อย เรื่องนี้ต้องพิจารณาในระยะยาว และไม่สามารถตัดสินใจอย่างเร่งรีบได้ไม่เช่นนั้นแม้ว่าเราจะชนะสงครามในแนวหน้า เราก็จะถูกคนหลายพันคนวิพากษ์วิจารณ์เมื่อเรากลับคืนสู่อาณาจักรในอนาคต ใครจะกล้าเห็นได้ชัดว่าผู้เฒ่าซูมีอารมณ์ไม่ดีเขาก้าวไปข้างหน้าพลังของเขาก็เพิ่มขึ้น และพูดอย่างเย็นชาจอมพลอุทิศทั้งชีวิตเพื่อประเทศชาติใช้ลูกสาวของเขาเป็นแนวหน้า และเต็มไปด้วยไหวพริบเพื่อให้เราสามารถบรรลุสถานการณ์ในปัจจุบันได้ คนในประเทศนี้ฉันรู้ว่าใบหน้าที่น่ารังเกียจของผู้ชายคนนี้เป็นอย่างดี หากใครกล้าตั้งคำถามกับจอมพลฉันจะฆ่าทั้งครอบครัวของเขาก่อน คำพูดนี้ดูขายชาติไปหน่อยแต่ปรมาจารย์วิญญาณระดับเก้าอีกห้าคนที่ยืนอยู่ในเต็นท์กลับหูหนวกและพยักหน้าเล็กน้อย แม้ว่าพวกเขาจะไม่อารมณ์เสียเหมือนผู้เฒ่าซูแต่พวกเขาก็ยอมรับคำพูดของเขา ด้วยรอยยิ้มจางๆบนใบหน้าจี้จือยืนขึ้นและพยักหน้าให้กับวิศวกรวิญญาณระดับเก้าทั้งหกคน ขอบคุณสำหรับการสนับสนุนฉันจะตัดสินใจโดยเร็วที่สุด เรื่องนี้ไม่สามารถแพร่กระจายไปยังกองทัพได้กรุณาถามทั้งหกประดิษฐานเป็นความลับ ใช่แล้ว ทั้งหกโค้งคำนับและตกลงพร้อมกัน ผู้สักการะคนแรกทางซ้ายพยักหน้าแล้วพูดว่าจอมพลโปรดเงียบไว้ก่อนแล้วเราจะลงไปก่อน ไม่ว่าคุณจะตัดสินใจอย่างไรเราก็จะไม่พยายามสนับสนุนคุณ ดี ผู้สักการะทั้งหกเดินออกไปและจี้จือเป็นเพียงคนเดียวที่เหลืออยู่ในเต็นท์รูปหล่อขนาดใหญ่ จี้จือนั่งอยู่บนเบาะความสง่างามและความแข็งแกร่งบนใบหน้าของเธอค่อยๆอ่อนลงในเวลานี้เธอดูเหมือนเด็กผู้หญิงจริงๆหลังจากนั่งมึนงงอยู่นานเธอก็ลุกขึ้นอีกครั้งแล้วเดินไปที่โต๊ะทรายข้างเต็นท์ เธอมองดูโต๊ะทรายแล้วคิดในใจอย่างเงียบๆปัจจุบันเธอเป็นผู้นำกองทัพอาณาจักรสุริยันจันทราและอยู่ในตำแหน่งที่ละเอียดอ่อนมาก ในตำแหน่งนี้เธอมีสามทางเลือกทางเลือกล่าสุดและตรงที่สุดคือโจมตีเมืองเชร็ก แต่ทุกคนรู้ดีว่านี่ไม่ฉลาดอย่างแน่นอนปัญหาที่นายกรัฐมนตรีมองเห็นจี้จือก็เห็นได้เช่นกัน ยิ่งไปกว่านั้นสถาบันสื่อไหลเคอร์เป็นสถานที่สุดท้ายที่เธออยากสัมผัสเธอรู้ดีว่ามีสเกลย้อนกลับของเขา หลังจากที่ลูกชายของเธอถูกลักพาตัวครั้งที่แล้วสภาพจิตใจของเธอก็เปลี่ยนไปมาก หลายสิ่งหลายอย่างที่เธอเห็นคุณค่าเมื่อก่อนถูกมองข้าม ในขณะที่บางสิ่งที่เธอบังคับเก็บกดไว้ลึกๆในใจกลับค่อยๆหมดความสำคัญลง บนโต๊ะทรายมีธงเล็กๆที่สวยงามอยู่หนึ่งในนั้นคือธงชิ้นสำคัญที่จัดโดยเธอ ไม่มีใครสามารถเข้าใจการเตรียมการทางยุทธวิธีที่แท้จริงของเธอได้ แม้ว่านักบวชทั้งหกจะรู้อะไรบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องนี้แต่พวกเขาก็มีเพียงแวบเดียวเท่านั้น เมื่อพิจารณาจากสถานการณ์ปัจจุบันเห็นได้ชัดว่าการโจมตีอาณาจักรชิงหลัวถือเป็นวิธีที่ฉลาดที่สุด เนื่องจากอาณาจักรชิงหลัวล้อมรอบอาณาจักรวิญญาณสวรรค์และอาณาจักรสุริยันจันทรา หากอาณาจักรชิงหลัวถูกยึดครองมากกว่าสี่ในห้าของทวีปทั้งหมดจะถูกยึดครองโดยอาณาจักรสุริยันจันทรา แน่นอนว่าอาณาจักรชิงหลัวไม่สามารถเทียบได้กับอาณาจักรวิญญาณสวรรค์แน่นอน พื้นที่ดินของอาณาจักรชิงหลัวเกือบจะเหมือนกับของอาณาจักรสุริยันจันทรา ซึ่งเทียบเท่ากับวิญญาณสวรรค์และโต้หลิงรวมกันเป็นอาณาจักรขนาดใหญ่ที่อยู่มานับพันปีไม่มีใครรู้ว่ามันมีมากแค่ไหน ที่ชายแดนของอาณาจักรชิงหลัวจี้จือได้จัดกำลังคนทั้งหมด สามแสน คน โดยมีตำแหน่งนำทางวิญญาณหนึ่งตำแหน่งต่อทุกๆห้าสิบ ศูนย์ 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 คน โดยแบ่งออกเป็นฐานที่มั่นหกแห่ง เพื่อปกป้องตำแหน่งสำคัญปล่อยให้กองทัพอาณาจักรชิงหลัวไม่กล้าทำอะไรบุ่มบาม ในเวลาเดียวกันเธอยังได้จัดให้มีกลุ่มวิศวกรวิญญาณสองกลุ่มที่จัดโครงสร้างใหม่เพื่อให้การสนับสนุน อาณาจักรชิงหลัวเคยทำการโจมตีเบื้องต้นมาก่อนแต่ล้มเหลวทุกครั้ง เศษซากของอาณาจักรวิญญาณสวรรค์ไม่ได้ถูกกำจัดออกไปจริงๆแต่พวกเขากลับถอนตัวไปที่เมืองเชร็คหลังจากที่เห็นว่าไม่สามารถทำอะไรได้ หลังจากที่เมืองเชร็คได้รับการขยายจะไม่มีปัญหาในการรองรับกองทหารที่เหลืออยู่ เจ็ดหมื่น ถึง แปดสิบ ศูนย์ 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 นาย ในเวลาเดียวกันยังจะยอมรับผู้มีอำนาจและชนชั้นสูงจากอาณาจักรยานยานสวรด้วย แต่อาณาจักรโต้หลิงไม่สามารถล่าถอยเข้าไปในเมืองเชร็คได้พวกเขามีประเทศที่ต้องปกป้อง ดังนั้นฉันจึงต้องกลับไปที่อาณาจักรโต้หลิงและเตรียมพร้อมที่ชายแดน อีเฮาใช่คุณจริงๆหรือเปล่าไม่จี้จือพึมพำกับตัวเองถ้าเป็นคุณจริงๆฉันก็จะไม่แปลกใจเลย ช่างเป็นการเคลื่อนไหวที่ยอดเยี่ยมในการระบายเปลวเพลิง ชีวิตของคุณจะถูกประนีประนอมหรือเปล่านี่เป็นเรื่องตลกสวีเทียนหรันเป็นคนแบบไหน เขาจะไม่ควบคุมฉันในแนวหน้าได้อย่างไร เมื่อมาถึงจุดนี้การเยาะเย้ยปรากฏขึ้นบนใบหน้าของจี้จือ การเยาะเย้ยที่เย็นชาสวีเทียนหรันครั้งนี้คุณได้รับบาดเจ็บอีกครั้งหรือไม่ ดูเหมือนว่าการเตรียมการทั้งหมดที่ฉันทำไว้นั้นถูกต้อง ในที่สุดบางสิ่งก็จะถูกเปิดเผย อีเฮ้าขอบคุณแต่คุณช่วยฉันสร้างเงื่อนไขนี้ฉันอยู่ที่นี่รอคุณอยู่ฉันหวังว่าจะได้พบคุณอีกครั้งจริงๆแม้กระทั่งในสนามรบ เมื่อใดก็ตามที่เธอเอ่ยชื่อหัวอีเฮ้า ความเยือกเย็นในดวงตาของเธอจะเปลี่ยนเป็นความอ่อนโยนอย่างรวดเร็วแม้จะยิ้มอย่างพึงพอใจก็ตาม เธอค่อยๆยื่นมือขวาออกช้าๆกำหมัดเหนือโต๊ะทรายทุกอย่างอยู่ภายใต้การควบคุม ชั่วโมงต่อมาคำสั่งจากจักรพรรดิและเทพเจ้าแห่งสงครามก็แพร่กระจายไปทั่วกองทัพ เจ้าหน้าที่ทุกคนในระดับแผนกหรือสูงกว่านั้นได้รับคำสั่งให้ปฏิบัติตามคำสั่ง บรรยากาศที่หนาวเย็นเต็มๆของผู้บังคับบัญชาจี้จือแต่งกายด้วยชุดทหารและหมวกสีแดงทอง นั่งนิ่งอยู่บนที่นั่งของผู้บังคับบัญชาทางด้านซ้ายของเธอมีอีกคนนั่งอยู่ทั้งตัวของเขาปกคลุมไปด้วยเสื้อคลุม แม้ว่าเขาจะควบคุมออร่าบนร่างกายของเขาแล้วแต่เขาก็ยังเผยให้เห็นออร่าที่น่ากลัวโดยไม่รู้ตัว ด้านหลังชายชุดดำยืนอยู่ถ้าหัวอีเฮาอยู่ที่นี่เขาอาจจะจำเธอได้ น่าประหลาดใจที่มันคือเฟิงหลิงรองผู้นำของลัทธิพระวิญญาณบริสุทธิ์ เมื่อสามารถให้เฟิงหลิงยืนอยู่ข้างหลังเขาได้ตัวตนของบุคคลนี้จึงถูกเปิดเผย เขาไม่ใช่ใครอื่นนอกจากผู้นำของนิกายวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ จงลี่วู่ ใช่แล้วจงลี่วู่นั่งอยู่ตรงนี้ท่ามกลางกองทหารแนวหน้า จงลี่วู่และเฟิงหลิงก้มหน้าลงและมีกลุ่มชายที่แข็งแกร่งจากอาณาจักรสุริยันจันทรา รวมถึงจิงหงเฉินสำหรับผู้ชายที่แข็งแกร่งจากลัทธิพระวิญญาณบริสุทธิ์ไม่มีใครหายไป หมายความว่าพวกมันไม่มีอยู่จริง ในอีกด้านหนึ่งยังมีกลุ่มผู้มีอำนาจยืนอยู่นำโดยวิศวกรวิญญาณระดับเก้าหกคนจากกระโจมตีจี้จือก่อนหน้านี้ เมื่อรวมกันแล้วจำนวนทั้งหมดระดับเก้าสิบและวิศวกรวิญญาณระดับเก้าในค่ายนี้มีมากกว่ายี่สิบคน นอกจากผู้มีอำนาจเหล่านี้แล้วคนอื่นๆล้วนเป็นเจ้าหน้าที่ทหารระดับสูง ตามสถานะพวกเขายังเป็นหัวหน้าและรองหัวหน้ากลุ่มที่ปรึกษาวิญญาณทั้งสี่แห่งหัตถ์แห่งประเทศ ซึ่งเป็นหัวหน้ากลุ่มที่ปรึกษาวิญญาณธรรมดาแล้วผู้บังคับกองพันและผู้บัญชาการกองก็ปลูกฝังคนเหล่านั้น คนเหล่านี้รวมกันเป็นผู้นำในปัจจุบันของกองทัพอาณาจักรสุริยันจันทราทั้งหมด จี้จือมองไปที่ทุกคนและพยักหน้าแล้วพูดว่าหลังจากพักผ่อนแล้วกองทัพของเรามีกำลังใจที่จะต่อสู้มาก และเป็นเวลาที่ดีที่สุดในการต่อสู้ส่งต่อคำสั่งทหารคำสั่งกองทหารที่หนึ่ง สามและห้าที่จะเดินทัพไปยัง เชร็ก เดินตรงไปยังเมืองและตั้งค่ายอยู่ที่มุมหนึ่งกลุ่มผู้สอนวิญญาณตาชั่วร้าย และกลุ่มผู้สอนวิญญาณแห่งกรงเล็บที่น่ากลัวจะเดินขบวนร่วมกันเดินทัพเป็นระยะทางร้อยไมล์ และสร้างตำแหน่งนำทางวิญญาณอย่างรวดเร็วเพื่อเตรียมพร้อมที่จะโจมตีเมืองเชร็กเวลาใดก็ได้ หลังจากกำหนดตำแหน่งแนวหน้าแล้วกองทัพอื่นๆก็จะไปกับพวกเขาและจัดขบวนตัวเองในรูปแบบดั้งเดิมเพื่อรอคำสั่ง เมื่อฟังคำพูดของจี้จือจงลี่วู่ที่นั่งอยู่ข้างๆเขาก็ต้องประหลาดใจเล็กน้อย อันที่จริงหลังจากที่กองทัพประจำการอยู่ที่นี่เพื่อพักผ่อนเขาได้เสนอแนวคิดในการส่งทหารไปยังเมืองเชร็กแล้ว แต่จี้จือกลับไม่มีความมุ่งมั่นโดยไม่คาดคิดในที่สุดเทพเจ้าแห่งสงครามก็ตัดสินใจใช้กองกำลังต่อสู้กับเมืองเชร็ก แน่นอนว่านี่เป็นสิ่งที่ดีมากสำหรับลัทธิพระวิญญาณบริสุทธิ์ พวกเขาถือว่าเมืองเชร็กเป็นหนามที่สีข้างและเป็นหนามในเนื้อของพวกเขามาโดยตลอด แม้ว่าเขาจะรู้สึกประหลาดใจเล็กน้อยกับคำสั่งทางทหารของจี้จือแต่ก็เห็นได้ชัดว่าจงลี่วู่ไม่ได้คัดค้าน กองทัพออกเดินทางเข้าใกล้เมืองเชร็กด้วยกำลังอันทรงพลังมีเมฆดำขู่ว่าจะทำลายเมือง ในตอนเย็นกองทัพอาณาจักรสุริยันจันทราทั้งหมดได้เสร็จสิ้นการก่อตัวซึ่งอยู่ห่างจากเมืองเชร็กหนึ่งร้อยไมล์ หันหน้าไปทางเชร็กจากระยะไกลด้วยท่าทีกึ่งล้อมรอบ ไม่มีการตอบรับจากทิศทางของเชร็กซิตี้แต่ประตูเมืองถูกปิดอย่างแน่นหนา เมื่อตกกลางคืนเสียงปืนใหญ่ก็สร้างความตื่นตระหนกไปทั่วทั้งเมืองเชร็ก สูงขึ้นไปบนท้องฟ้าลูกบอลเพลิงพราวระเบิดก่อตัวเป็นตัวละครขนาดใหญ่ที่สามารถมองเห็นได้ชัดเจน จากทุกมุมของเมืองเชร็กมอบหัวอีเห้ามิฉะนั้น เมืองนี้จะถูกสังหารหมู่ภายในสิบวัน ระงับอย่างเงียบๆในท้องฟ้ายามค่ำคืนหัวอีเห้ามองดูแสงและเงาที่ริบหรี่บนท้องฟ้าจากระยะไกลและครู่หนึ่งเขาก็อดไม่ได้ที่จะขมวดคิ้ว เขาเพิ่งบินไปไม่ไกลจากสถาบันสื่อไหลเคอร์เมื่อเห็นฉากนี้ ส่งมอบให้เขาภายในสิบวัน อาณาจักรสุริยันจันทราต้องการปิดล้อมเชร็กจริงหรือ ทั้งอูถงรู้สึกประหลาดใจเช่นกันเขาหันศีรษะและมองไปที่หัวอีเห้าด้วยความสับสน คราวนี้ผู้บัญชาการทหารสูงสุดของกองทัพไม่ใช่จี้จือหรือเธอต้องการมันไหม ฮัวอีเฮาส่ายหัวกลับไปที่สถาบันก่อนเถอะขณะที่เขาพูดเขาก็นำทั้งสองเร่งความเร็วอีกครั้ง และบินไปที่สถาบันสื่อไหลเคอร์ด้วยอาศัยขอบเขตของทักษะวิญญาณจำลองและการรบกวนทางจิต เขาจึงกลับเข้าไปในเมืองชั้นในของเมืองเชร็กโดยไม่แจ้งเตือนใครเลย แทนที่จะไปที่สถาบันก่อนเขากลับไปที่นิกายถังเปิดประตูกษัตริย์และนำเจ้าหน้าที่อาวุโสทั้งหมดของนิกายถังออกไป นี่คือเมื่อไปไปเห็นจักรพรรดิเงินครามยืนอยู่ข้างหัวอีเห้าเขาก็อดไม่ได้ที่จะตกตะลึง แม้ว่าเขาจะไม่ได้รับรู้ทันทีว่านี่คือจักรพรรดิเงินครามที่สามารถช่วยชีวิตถังหยาได้แต่เขาก็ยังเดาได้สิ่งหนึ่งหรือสอง หัวอีเห้าพูดด้วยน้ำเสียงทุ้มพี่ชายอาวุโสอาณาจักรสุริยันจันทรากำลังปิดล้อมเชร็ก เราต้องไปที่สถาบันการศึกษาเพื่อสอบถามเกี่ยวกับสถานการณ์ก่อน นี่คือจักรพรรดิเงินครามที่ฉันพบในอาณาจักรสุริยันจันทราพี่ชายคนที่สามโปรดขอโทษด้วย ขอจัดสถานที่ให้ผู้อาวุโสอาศัยอยู่ก่อนไปสถาบันก่อนหลังจากยืนยันสถานการณ์ในสถาบันแล้วฉันจะช่วยอาจารย์เซียวหา เห็นได้ชัดว่าการหายใจของเป้ยเป้ยเร็วขึ้นเล็กน้อยและหน้าอกของเขาก็พองขึ้นและลดลงอย่างรุนแรงมากขึ้นอีกเล็กน้อย แต่เขาต้องเป็นพี่ชายคนโตของนิกายถังหลังจากอารมณ์แปรปรวนช่วงสั้น ฮ่าฮ่า ในที่สุดเขาก็สงบลงพยักหน้าและพูดเอาล่ะไปกันเถอะ ไปโรงเรียนกันเถอะ หลังจากที่ห่างหายไปนานแม้ว่าพวกเขาจะเพิ่งกลับมาแต่พวกเขาก็ไม่สามารถพักผ่อนได้ในเวลานี้ ทั้งสามก็ตรงไปที่สถาบันการศึกษาด้วยกันในขณะที่คนอื่นๆก็ทำหน้าที่จัดการเช่นกันด้วยสิ่งนี้กิจการของนิกายถังเมื่อเวลาผ่านไป การเดินทางอย่างเร่งรีบหัวอีห้าวและคนอื่นๆก็มาถึงสถาบันการศึกษาอย่างรวดเร็ว ทันทีที่พวกเขามาถึงหน้าสถาบันสื่อไหลเคอร่างสองร่างก็พุ่งออกมาจากทั้งสองด้านเพื่อขวางทางพวกเขา พวกคุณเป็นใครพวกเขาคือชายหนุ่มสองคนสวมเครื่องแบบสถาบันสื่อไหลเคอพวกเขาเพิ่งถามคำถามนี้ และพวกเขาได้เห็นรูปร่างหน้าตาของหัวอีห้าวและคนอื่นๆอย่างชัดเจนแล้ว ดวงตาของทั้งสองคนเบิกกว้างทันทีและหนึ่งในนั้นก็พูดด้วยความประหลาดใจพี่ใหญ่หัว หัวอีห้าวพยักหน้าให้พวกเขาแล้วพูดว่าเรากำลังจะไปที่ลานด้านใน ตอนนี้มีคนปฏิบัติหน้าที่อยู่แม้ตอนกลางคืนหรือเปล่า คุณรู้ไหมว่าสถาบันสื่อไหลเคอร์ในอดีตนั้นเป็นแบบอย่างของการเปิดบ้านในเวลากลางคืนและไม่เคยเปิดเลย นักเรียนพยักหน้าและกล่าวว่าใช่เนื่องจากอาณาจักรวิญญาณสวรรค์ถูกทำลาย สถาบันการศึกษาได้เสริมสร้างการป้องกัน ตอนนี้เป็นช่วงเวลาพิเศษ อะไรนะทั้งสามอุทานแทบจะพร้อมกันพวกเขาไม่รู้ข่าวว่าอาณาจักรยานยานสวรถูกทำลาย พวกเขาตกใจเมื่อได้ยินสิ่งที่นักเรียนคนนี้พูดและทั้งสามก็มีสีหน้าหวาดกลัว ไม่น่าแปลกใจไม่น่าแปลกใจเลยที่อาณาจักรสุริยันจันทราสามารถเดินทัพไปยังเมืองได้ เมื่อพวกเขามาถึงนอกเมืองเชร็คอาณาจักรวิญญาณสวรรค์ก็ถูกทำลายไปแล้ว เรากำลังจะเข้าสู่สถาบันตอนนี้เราจำเป็นต้องมีขั้นตอนอื่นใดอีกไหมถังอูถงถาม เมื่อเผชิญหน้ากับใบหน้าอันน่าทึ่งของถังอูถงนักเรียนทั้งสองก็ไม่กล้าที่จะมองตรงไปที่เธอ พวกเขาส่ายหัวอย่างรวดเร็วและพูดว่าไม่ไม่โปรดเข้ามาเถอะผู้อาวุโสสามคน จากนั้นหัวอีห้าวและคนอื่นๆก็เข้าไปในโรงเรียนเมื่อพวกเขามาถึงชายฝั่งทะเลสาบโพไซดอน พวกเขาทั้งสามก็กระโดดขึ้นพร้อมกันและบินตรงไปยังเกาะโพไซดอน เมื่อเห็นต้นไม้สีทองหัวอีห้าวขมวดคิ้วหยุดดึงถังอูถงไปกับเขา และคุกเข่าลงตรงหน้าต้นไม้สีทองเป้ยเป้ยก็คุกเข่าลงบนพื้นเช่นกัน อาจารย์เรากลับมาแล้ว ฉันหวังว่ามันจะไม่สายเกินไปที่จะกลับมาหัวอีห้าวโค้งคำนับต้นไม้สีทองด้วยความเคารพสามครั้ง ภายในศาลาแห่งท้องทะเลแสงไฟสว่างไสวเมื่อหัวอีห้าวและคนอื่นๆเดินเข้าไปในล็อบบี้ที่ชั้นหนึ่ง ผู้เฒ่าทุกคนของศาลาโพไซดอนก็อยู่ที่นั่นนอกจากพวกเขาแล้ว ยังมีคนรู้จักของหัวอีห้าวอีกด้วยมันคือเจ้าหญิงเว่ยหนาแห่งอาณาจักรยานยานสวอน เมื่อเห็นคนทั้งสามเดินเข้ามาเจ้าหญิงเว่ยหน้าก็อดไม่ได้ที่จะยืนขึ้นเมื่อเทียบกับคราวที่แล้วที่พบกัน เจ้าหญิงมีอายุมากกว่าเกือบสิบปีมีผิวหมองคล้ำใบหน้าซีดเซียวและเศร้าโศก อีห้าวเว่ยหน้าร้องน้ำตาไหลลงมาทันที หัวใจของหัวอีห้าวยิ่งหนักขึ้นเจ้าหญิงเว่ยหน้าจะปรากฏตัวที่นี่ซึ่งพิสูจน์ผลลัพธ์ของอาณาจักรวิญญาณสวรรค์ มิฉะนั้นคงเป็นไปไม่ได้สำหรับเธอที่จะฝ่าฝืนประเพณีของสถาบันสื่อไหลเคอร์ และมาที่นี่ในฐานะสมาชิกที่ไม่ใช่สมาชิกศาลาแห่งท้องทะเล ผู้เฒ่าเสวียนโบกมือให้หัวอีห้าวและคนอื่นๆแล้วพูดว่าคุณกลับมาทันเวลาพอดีกรุณานั่งลง ใช่หัวอีห้าวเห็นด้วยด้วยความเคารพและนั่งลงกับทั้งสอง ใบหน้าของผู้เฒ่าทุกคนดูเคร่งขรึมมาก สิ่งที่สถาบันสื่อไหลเคอร์จะต้องเผชิญในครั้งนี้ถือเป็นหายนะครั้งใหญ่ ที่สุดนับตั้งแต่ก่อตั้งมาอย่างไม่ต้องสงสัยมากกว่าคลื่นสัตว์ร้ายตัวสุดท้ายที่เปิดตัวในป่าชิงโต้ ในช่วงกระแสสัตว์ร้ายสถาบันสื่อไหลเคอร์เผชิญกับการต่อสู้แบบดั้งเดิมอย่างน้อย แต่คราวนี้สิ่งที่พวกเขาต้องเผชิญคือเทคโนโลยีนำทางวิญญาณที่ทันสมัยที่สุดในทวีปโต้โหลในปัจจุบัน ผู้เฒ่าเสวียนมองไปที่หัวอีห้าวพวกคุณเห็นดอกไม้ไฟข้างนอกหรือเปล่า หัวอีห้าวพยักหน้าอย่างเงียบๆเขาต้องประหลาดใจเมื่อเห็นรอยยิ้มบนใบหน้าของผู้เฒ่าเสวียนจริงๆผู้เฒ่าเสวียนพูดอย่างใจเย็นเห็นได้จากดอกไม้ไฟเหล่านี้ว่าคุณคงส่งเสียงดังมากในอาณาจักรสุริยันจันทรา แม้ว่ามันจะล้มเหลวในการทำให้กองทัพของอาณาจักรสุริยันจันทราถอนตัว แต่อย่างน้อยก็ทำให้พวกเขากังวลใจไม่อย่างนั้นคงไม่มีฉากทหารเข้ามาใกล้เมืองบอกฉันทีว่าเจ้าทำอะไรลงไป นับตั้งแต่กลายเป็นระดับ เก้าสิบเก้า กลิ่นอายของผู้เฒ่าเสวียนก็สงบมากขึ้นเรื่อยๆเมื่อมองไปที่ผู้เฒ่าเสวียนคนปัจจุบัน หัวอีห้าวก็รู้สึกเหมือนกับว่าเขาเคยเห็นผู้เฒ่ามู่ในตอนนั้นด้วยซ้ำ ในช่วงเวลาวิกฤตนี้ ผู้เฒ่าเสวียนไม่ได้พูดคุยถึงวิธีจัดการกับศัตรูโดยตรงแต่ก่อนอื่นเขาถามพวกเขา เกี่ยวกับการเดินทางของพวกเขาทัศนคติที่มั่นคงนี้ยังช่วยคลายความตึงเครียดของทุกคนอีกด้วย ฮัวอีเฮากล่าวว่าหลังจากออกจากโรงเรียนฉันก็ตรงไปที่เทือกเขาหมิงโต และเข้าสู่อาณาจักรสุริยันจันทราจากทิศทางของเทือกเขาหมิงโต เมื่อฟังเรื่องราวของเขาผู้เฒ่าทุกคนก็พยักหน้าซ้ำแล้วซ้ำเล่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อพวกเขาได้ยินว่า ฮัวอีเฮานำกลุ่มวิศวกรวิญญาณสามกลุ่มเข้าโจมตีหมิงตูอย่างน่าประหลาดใจ และระเบิดพระราชวังด้วยกระสุนปืนใหญ่นำทางวิญญาณระดับเก้าที่สร้างขึ้นเอง พวกเขาก็อดไม่ได้ที่จะตกตะลึงองค์หญิงเว่ยหนาก็ยิ่งคว้าขอบโต๊ะอย่างตื่นเต้นมากขึ้น อย่างไรก็ตามในระหว่างกระบวนการบรรยายฮัวอีเฮาสามารถหลีกเลี่ยงส่วนที่เกี่ยวข้องกับระนาบได้ อย่างไรก็ตามนี่เป็นความลับที่สำคัญที่สุดของเขาไม่ว่าในกรณีใดเจ้าหญิงเว่ยหน้าก็เป็นคนนอก